เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรในกิจกรรมวิ่งการกุศลวิ่งเพื่อหัวใจไปด้วยรัก ณ สโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งมูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรจัดขึ้นเพื่อหารายได้จะซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ในการผ่าตัดหัวใจช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สำหรับโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกลและช่วยเหลือค่าใช้จ่ายบางส่วนที่ผู้ป่วยไม่สามารถรับภาระได้ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่า สี่แสนสามหมื่น คนต่อปีแต่มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงการรักษา สำหรับมูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร พระเชษฐาในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งได้อุทิศตนตลอดชีวิตการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจที่ยากไร้ ทางมูลนิธิจึงได้สืบสานงานในด้านการผ่าตัดหัวใจเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นประชาชนที่ยากจนอีกทั้งยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือแก่หน่วยงานและบุคลากรที่ทำงานด้านนี้มาตลอด อันเป็นไปตามปณิธานและอุดมการณ์อันแน่วแน่ของหม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร ทั้งนี้งานวิ่งการกุศลวิ่งเพื่อหัวใจไปด้วยรักแบ่งการแข่งขันสามประเภทได้แก่ฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร และฟันรัน สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ สี่พัน คน ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรประธานเหรียญที่ระลึกแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงร่วมการแข่งขันโดยทรงใช้เวลาในการวิ่ง ห้าสิบหก นาที โดยเมื่อเวลา หกนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดงานวิ่งการกุศลวิ่งเพื่อหัวใจไปด้วยรักณสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาส่งร่วมกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศลประเภท วี ไอ พี Super Fun Walk ระยะทางไปกลับ หนึ่ง กิโลเมตร ทั้งนี้เพื่อทรงเป็นแบบอย่างในการออกกำลังกายให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยต่างๆหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาถวายเหรียญที่ระลึกแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ต่อจากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถประทานถ้วยรางวัลแก่นักวิ่งผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งชายประเภทการแข่งขันฮาฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นักวิ่งผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งหญิงประเภทการแข่งขันฮาฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นักวิ่งผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งชายและหญิงประเภทการแข่งขันมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรและพระราชทานของที่ระลึกแก่ศิลปินดาราและผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนการจัดงาน โดยนักวิ่งทุกคนทุกประเภทได้รับเหรียญที่ระลึกที่มีพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ